ทางขึ้นถ้ำนะคะ ตรงนี้ทางขึ้นถ้ำนะคะ
สวัสดีค่ะคุณน้ำ
โอกาสดีๆนะคะ จะพาส้มโอขึ้นถ้ำนะคะ
คิดได้ยังไงบอกแม่แจนนิสัย
ฮะ ไปไว้ล่ะจะพามาทำบุญไง
ให้ บอกป้าถอนห่างๆใช่คุณน้ำสตอรี่สวัสดีค่ะ พี่เจนน่ารักจะตายเนาะ
เอา ใช่ เจ็ดน่ารักจะตาย
ฟังจากปากแม่ชมพู่เลยเจนน่ารักไหม
เจ็ดน่ารักจะตาย
เจนน่ารักจะตาย
เพราะว่าผัวเจ็ดจะเอาเจ็ดไม่อยู่แล้วมันอ้วน เอาฝากถือหน่อยเร็ว
ของไม่ต้องรอ
ถือหน่อยถือหน่อย
ถือกล้องสองอันทีนี้นะ ออกมาออกมา ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว โอ้ยฝนก็ ยิบยับ เอาเข้าเอาเข้ามา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถึงว่าแล้วนะคะ
เงินก็จะหาของก็จะ
คริสตัล
ถวายพระบุญก็อยากจะทำเงินก็หานะคะ
มีคริสตัลไหม
อันนี้ออกห่างเลยนะ
ขอคริสตัลมีเซเว่นขวดอ้วนๆไหม
ช่างเถอะแจ๊ดไม่ต้องอ่านหรอกเนาะ
มันที่เป็นน้ำแร่อ้วนๆที่
ดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ
โอ้โห ไอพากันจับแต่กล้องโทรศัพท์นะคะ
นี่แอดเจ็ดนะคะ โอ้โห
อีพวกทำบุญค่ะพากันจับแต่โทรศัพท์
อ่า
โอ้โห เจ๊ส้มโอ หอบผ้าไตร
อาจารย์ทำได้ค่ะ
นั่นน่ะสิอาจารย์อยู่ไหน
อาจารย์
ต้องมาถาม
ถ้าคุณทำบอกค่ะ
อาจารย์อยู่ข้างใน
หุ่น
อาจารย์อยู่กับปู่
นี่ก็ตีหู
เอออัน ไปขอดิ้งไปอันนี้มนต์
เนี่ย
ไปใส่ไหม
แว่นขึ้นฟ้า
แม่คุณป้าคืออะไร
นี่
เอาออกเป็นนะ
เอาออกก็มองไม่เห็นเลย แม่โมเห็นเหม็นเลย
ไป
มาจับให้
ที่ไหนก็จะบอกแค่ว่าไปขอคำปรึกษานะคะ เรื่องเงินเรื่องอะไรนะไม่เคยปรึกษาใครเลยนะไม่เคยยืมใครนะคะ
ไม่ใช่คนตลกนะเป็นคนสวยใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่คนตลกแต่เป็นคนสวย เขาก็บอกนี้นะก็แม่สาไม่อ่านเห็นไหม บอกแม่สาไม่อ่าน
หนูพยายามใส่แว่นอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องทำให้
สวัสดีค่ะพี่สาว
ฮะห้าคู่นะหนู ห้าคู่ห้าคู่คือ10กิ่ง
พี่ลำดวนบอกส้มโอจ๋าคิดถึงนะ
ไม่ต้องคิดถึงค่ะ
อันนี้นะคะ
พี่อีโย่สวัสดี่ค่ะ
พี รจนานะคะทำบุญ500นะหนูก็สมทบทำบุญด้วยอีก500 บาทนะคะขอให้หนูค้าขายได้เลยนะสาธุ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหา
นี่ ขอด้วยกันเลยขอด้วยกันเลย
1 2 3 มากันสี่คน
ซองก็ลืมเอามานะคะไม่ได้เตรียมซองเลยก็พับใส่กระดาษนี้เลยค่ะ
เอาอีก ล้างให้ถูกดอกไม้ไม่ต้องล้าง
FC น้องเจ๊ให้กำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะพี่บันลิสา
พี่อังคณิฐาสวัสดีค่ะพี่อรุณีสวัสดีค่ะ
ไปเอามาอีกค่ะ
สู้สู้สู้ค่ะแม่เจ๊ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม
แม่อย่าลืมแวะหาน้องนะแม่วิวิน่ารักจังเลยค่ะ ไม่ต้องรีบไปส่งของอะนะอาจจะเป็นช่วงเย็นนะคะที่แม่อาจจะ
ว่าง
มาจากตลาดแล้วค่อยแวะมาหาน้องเอาของกินมาให้นะ
แวะหาน้องเลย
น้องชมพู่ไงที่ท่าเราน่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ลงไม่เอาไม่เอา
กลัวอะไร
ขายควายแดดเดียว ทางอีสานตกเจ็ดแห้งรับรองขายดี
สวัสดีอาจารย์บอก
เมื่อนั้นน่ะหนูห้องหาจนแลนทุกข์ไม่ทันค่ะ
ฮะ ยังทำไม
หนูเยอะน้ำ
ฮะ
หนูเยอะน้ำเยอะเขา
มาตอนบ่ายค่ะอาจารย์ตอนเช้าหนูค้าขายของ
ไปไป
หนึ่งสองสาม
มากดดันมา
สี่
ห้องหาแล้วยังไม่สบายห้องหา
สวัสดีค่ะ
หนูห้องหาวะจ้ะ
คุณแม่ลิซ่าสวัสดีค่ะดูสองเครื่องเลยกดไลค์ให้สองเครื่องเลยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลิซ่านะเอาหนูสวัสดีจอตัวเองไหม
เอามาไป
เดี๋ยวนี้เป็นยูทูบเบอร์เบิร์ดเลยนะคะอาจารย์
โอ
เปลี่ยนอาชีพใหม่หมดแล้ว
้คือเป็นเดียว
แต่ว่าหนูจะไลฟ์เฉพาะทำบุญกับขายของค่ะ
ได้แต่หนูเลยละค่ะ
สาธุบุญกับน้องและครอบครัวและทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะคุณแม่ลิซ่า
ค่าไตด้วยพ่อ ค่าไตด้วยแล้วนี่นะ
พี่ส้มโอคือเกาะกำบังอย่างดีเลยนะ
ไม่ค่ะให้เกาะกระบังค่ะนะตัวเองยังไม่รอดค่ะ ตัวใครตัวมันค่ะ
ส้มโอก็โดนเหมือนกัน
ไม่โดนค่ะโนสนโนแคร์ค่ะ ยกมือหาคนก่อน
ยางฮัดผมคาดตับเมื่อกี้นี่ไหม ยางฮัดผมคาดตับเลย
ฮะ ปุเรนตุสังกปาจันโทปัจจ ปามณิ โย วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัส
เอาซื้อต้องเอาเข้าโรงเรียนอีกหนึ่ง
ตรงนี้
เขาไม่เอามา
ไปส่ง
เออ
ส่งของครับ
ฮะ ยังออกไปตรงไหนมีตรงนี้ เออนั่นเลย
น้าแจงได้ทำบุญอยู่นะคะ500 บาทเด้อ
มันมาครับ
แล้วแต่หนูละค่ะงงๆอยู่คนเดียว
ดีแล้วสบายสบายอยู่คนเดียวแล้ว
มีสบายแล้วคนนั้นเพิ่งมาละห้องจะกินน้ำทุบเป็นคืนค่ะแลหมาไหลหนู
นะ
เพ้อเลี้ยงหมานะคะ
มาไล่หนูหรือมาไล่หมู
ไป อะไรหยัง
หมาบ่ค่อยเห็นคนบาปบ่หนูว่า
หนาคนหาคนเป็นอะไรดอก
มาลายหมูหรือมาลายหมู
เมื่อนั่นหนูก็ขึ้นมาโดนโดนโดนหนูหิวน้ำมันนี่ว่าสิมาหาของกินอยู่แถววัดว่ะ
พัดลมก็มีเปิดนะคะ
พากันแห่มาหาหนูหนูแล่นมาสั่น
ผมมาเดือนใดเลย
ฮะ
ผมมาส่งเดือนใดเลย
โอ้ยเดือนนี้เมื่อวานเมื่อก่อนอะค่ะ
หมามันเป็นไรบ่ได้เป็นไรดอก
ไล่หนูนี่ละหมาอาจารย์นั่นละ
รถส่งของลงยัง
ใส่ให้กับปลาหลอกมันเป็นไรบ่
โอ้ย
แต่ปลาหลอกใช่ไหม
จะไปหาน้องไหม
ไป
ไปเนาะ
เดี๋ยว
บ๊ายบายครับ
ไปแล้วค่ะหนูไปส่งของต่อค่ะ
รีบไปธุระต่อ
อืม
ตอนเช้าไปขายของก่อนตอนที่มาเช้า
ขายของ
ก็เลยคิด
ขายออนไลน์นะครับตอน
ออนไลน์
หนูเลยอิจฉาเขาจนหนูเป็นอึ่งค่ะ
บริษัทอะไรน้ำเขา
โอ้ย
แมนค่ะอิจฉาแค่มาขายของ
ปะหนูก็เป็นนั่นนี่แหละอาจารย์หนูก็เมย
อ๋อ
เบาเลยค่ะ
อ่า ขี่รถลง ขี่รถเลย รถไถส้มนะพ่อเนาะ เราทำให้ฟรีนะคะ งานวัดนะ อุ้ย ดูนี่
หมดแล้ว
สาวกชมพู่มาเต็มเลย อันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรนะแจ๊ดนะ
ใช่ไหม
ใช่เราอุทิศให้ชมพู่แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทุกคนเลย
อ๋อ
นี่ อันนี้ชุดอันนี้เราเอากลับได้แล้วพ่อชุดขาวนะ เอามาให้ชมพู่นะคะ พ่อเป็นคนเอามานะ ก็มี FC แล้วค่ะ FC ให้เรานำมาให้น้อง เพราะว่าฝันเห็นน้องนะคะ น้องอยากได้ชุดขาวอะไรประมาณนี้นะ
ฝนตกถูกไหม
ใช่ ของเล่นนะเจ๊เราเอาไปให้เด็กเอาไปให้ใครได้ไหม
น้าหนูก็ไหว้แน่
ได้
หืม
ทำไมถึงจะมาไหว้น้องเขาค่อยไหว้น้องแน่ค่อยไม่เคยไหว้มันจะถือ
ได้ได้
เจ้าให้ตาไมถือกล้องแล้วใครจะจุดธูปให้เจ้าเหรอเธอ
คนบางคนบางคนที่ว่าใส่อาแจ๊ด
คนกินอย่าง
เอา
ใช่ค่ะ
จุดนะลูก
เขารู้ไม่จริงแล้วเขาเอามาพูด
ก็ช่างเขาช่างเขาเถอะ
อัน
เรารู้ว่าเราดีก็พอแล้วแจ๊ด
กันมีนี่กับจุดเองไม่ได้บอก
เธอมีไฟแช็กไหมล่ะจุดได้จุดได้
พ่อไม่ช่วยหน่อย
แจ๊ดจะจุดไหม
จุดค่ะ
แจ๊ดวางกล้องไว้
เอาก็มา
แต่หมดเยอะนะ
ต้องรีบนะ
ตัวเรารู้เรา
เอ้าพูดแล้วก็
เขาคงหวังในสิ่งที่เขาอยากได้แหละเขาถึงว่าใส่
ที่ต้องบอกฉันนะแต่ไม่รู้ว่า
มันต้องจุฬาเลย จุดเทียน
ตอนแรกเราก็จุดดอกเดียวนะที่บ้านเราก็มี
ทำไมไม่เขียนชื่อ
คนก็บอกว่าไหว้พระสองดอกที่จะทำให้หนู แต่ ใครรู้แนะนำด้วยนะคะพวกเราก็ เหมือนกับว่า
โง่ค่ะ
เรา จะว่าโง่ ก็ไม่ใช่นะ
โง่
คือความไม่รู้มันไม่ใช่เรื่องผิดนะพี่นางนะ ก็บอกนะความไม่รู้ไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องโง่นะ
รู้ไหมมันตามใหญ่
ฮะ
นี่แหละมันก็เด็ก ก็เลย
อืม
ใช่ พ่อแม่แม่แพมไง
เมียแพม เมียพ่อแม่แพม
พ่อแม่แม่แพมอยู่นี่
นี่บอก
มีอยู่ไปสาย ใหญ่
แม่
เออก็ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว ไม่เคยมาสักที
จรีหวัดดีจ้า หนทางทางสายกลางนะคะชมพู่อนุโมทนาให้หนูมีความสุขอุดมสมบูรณ์ขอบคุณค่ะ ขอให้พ้นจากทุกข์
พี่ฝนสวัสดีค่ะ
ก็จะมี ที่วัดแห่งนี้นะคะ ก็จะมีธาตุอยู่3อันก็คือ
มาร่วมทำบุญด้วยค่ะ
คู่นั้นจะเป็นคู่ตายายนะคะ ของเป็นพ่อแพมเป็นของพ่อของแม่แพมแล้วก็แม่ของแม่แพมนะคะ
พี่ฝนสาธุสาธุค่ะ
เป็นตายายนะ แล้วก็ชมพู่อยู่ตรงนี้นะคะ มี FC บอก
แม่อีทสวัสดีค่ะ
แม่แพมว่า บอกแม่ชมพู่แนะนำแม่ชมพู่ว่าให้เทปูนกว้างๆนะคะ
แมน
ไม่ใช่คนอีสานเขาถือนะ คนอีสานเขาถือ ถ้าเราเทกว้างๆคือเหมือนกับว่ารอรับธาตุอีกอันนึง
บอกว่า
เหมือนกับว่ารออะไรอยู่ รออีกคนนึงอย่างนั้นเหรอ ประมาณนี้นะ มันมีนะ มันมีแบบว่าเขาเทกว้างๆแล้วมันจะรออีกอันนึง เพราะว่าพื้นที่มันเหลือ
พี่ธนาธรให้แกสมบูรณ์จัง
ไม่ติดรูปคือบางทีเราก็กลัวว่าถ้าเราติดรูปแล้ว มันจะเป็นอันตรายหรือเปล่า คนจะมาขโมยกระดูกลูกเราหรือเปล่าอะไรพวกนี้เนาะ ก็เก็บไว้เงียบๆดีกว่านะบุญเนาะ
ท่านก็ไม่รู้จักแรงที่เลย
อืมใช
เพราะว่า
่
วัดนี้เขาไม่ค่อยฮืออันนั้นเนาะส่วนมากทางตือเนาะ
อืม ใช่ แต่เราอยากให้น้องมาอยู่กับพระอาจารย์บุญมา มันสงบ และมีอยู่กับตายายด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวไป
สวัสดีค่ะพี่ใหญ่
ไป
ที่เรามาจากแดดแดดอาจารย์
หาเติมเลย
อาจารย์
อืม
ความพูดหลายเลย
ใช่มะกรูดอาจารย์ ตอนที่ส้มโอไปนะดกมากเลยนะตรงนี้นะต้นนี้ดกมากเลย
อะไร
หมากส้มโอไหม
โอ๊ยมันไม่แซ่บเห็นไหมมัน
แม่ก็มาหมอพี่วัน กลับกล้องกลับกล้องทุกคนเมารถ อยากให้รู้ว่านี่นะคะ ที่แม่ส่งของต้องส่งของทุกวัน ส่งของห้ามเกินบ่าย 2 โมงนะคะ ก็เลทได้บ้างด้วยความที่ว่าเรารู้จักกันกับ ผู้จัดการสาขา JNT นะ ดมยาดมก่อน เหมือนไปเที่ยวด้วยเลยเนอะค่ะพี่นพร ดมยาดมก่อนหนูก็เมา พี่เคสวัสดีจ้า ซื้ออะไรแซ่บๆมากินดีไหมพ่อ ผู้โดยสารเต็มรถเลย300กว่าท่าน อุ้ย โอ้ผู้โดยสารตกรถหรือเปล่านี่เหลือ276เองปู ผู้โดยสารเหลือ200กว่าคน